สวัสดียามเย็นนะคะ เวลา สิบหก นาฬิกาค่ะพบกันอีกครั้งหนึ่งกับพลายศักดิ์สุรินทร์และอยู่ตรงนี้กับสถาบันโฆษบาลแห่งชาติ หรือว่าศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ สวัสดี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ท่านที่อยู่กับเราตรงนี้กับแอดเดียและแอดอำนาจค่ะ
ครับสวัสดีนะครับผมนะหลังจากที่เมื่อตอนอ่าเวลาบ่ายสอง นะครับช่วงบ่ายนะครับที่พ่อพลายได้
ใช่
อาบน้ำนะครับแล้วก็ได้รับการดูแลจากพี่ควานนะครับตอนนี้ก็มา ยืนอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับกองทรายนะครับ นะก็เป็นในช่วง
ก็สังเกตว่ามีทรายเต็มหลังเลยนะคะ
มีทรายเต็มหลัง
เพลิดเพลินกับการเล่นทรายกับการใช้ทรายปัดเป่าแมลงด้วยนะคะ เพราะว่าบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่มีต้นไม้เนาะจำนวนมากก็จะมีในส่วนของอ่าพวกยุงแมลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าอ่าเย็นอากาศเย็นลงกว่านี้หน่อยหรือว่าเวลาสักช่วงเวลาพลบค่ำก็จะมีการจุดควันนะคะไล่ยุงไล่แมลงให้กับพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ
ครับนะสำหรับอ่าในส่วนของนะครับแผลฝีที่อยู่ทางด้านหลังนะครับตอนนี้เราก็จะเห็นนะอวัยวะอุปกรณ์ของพ่อพลายนะครับที่ตอนนี้ ปกป้องนะครับแมลงนะจากตรงบริเวณแผลนะครับตอนนี้เขาก็มีการแกว่งหางนะครับนี่ป้องกันนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับเมื่อสักครู่ก่อนที่จะทำการ stream live เนี่ยพวกเราก็มานั่งดูกันตรงนี้นะครับจะสังเกตลักษณะของหางของเขานะครับก็จะปัดป้องขึ้นมานะครับนะบริเวณที่เป็นคุณหมอได้ทำ อ่ารักษานะครับแผลฝีหน้าล้างแผลฝีของเขานะครับ
ค่ะล้างแผล
นะซึ่งก็เป็นก็เป็นอีก หนึ่งนะหนึ่งออวัยวะของเขานะครับที่ทำไมน้องช้างถึงมีหางยาวมาแบบนี้นะครับนี่ ชัดเจนเลยนะครับนี่จะจะไปคลุมนะครับจะไปสัมผัสตรงบริเวณที่นะเป็นแผลตรงนี้นะครับอันนี้ก็ช่วยป้องกันแมลงนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพี่ควานก็จะมาจุดกองไฟนะครับอย่างที่น้องเดียได้บอกไปนะครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงเย็นแบบนี้นี่เรากำลังลุ้นว่าพ่อพลายจะขออาหารจากพี่ควานหรือเปล่านะคะตอนนี้รู้สึกว่าอ่าเขาก็
<laughs>
ยืนผ่อนคลายเนาะเพราะช้างเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่นะคะเขาก็จะยืนยืนหลับยังได้เลยนะคะแล้วก็จะนอนหลับสั้นๆจะนอนในช่วงเวลากลางคืนนะคะเวลากลางคืนนี่
ครับ ใช่
ไม่ได้กลางคืนธรรมดาตีหนึ่งนะบางเชือกตีหนึ่งเที่ยงคืนห้าทุ่มนะเวลาดึกๆและนอนน้อยนะคะ
อ่า
อ่าพี่นุกพี่นุกเอาหญ้าให้พลายศักดิ์สุรินทร์ เรียกชื่อเขาได้ไหมคะเขาจะจำเสียงพี่นุกได้หรือยัง ให้ให้หญ้าแล้วเขาคงไม่เออไม่ตอบรับแล้วนะ
ให้ย่าไปแล้วนะครับ อืม
So say good evening to everyone. So back to Saksurin in the evening time and the time for dinner. So we have to divide the like the separate the food for Saksurin and give him. This is a fresh banana or napier grass. Is the main food for him, and we also have another food such as banana, pumpkin, sweet corn, tamarind, and other for Saksurin.
นะครับนี่ตอนนี้ก็กำลังทานอาหารนะครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าลักษณะท่าทางการยืนทานอาหารของเขานะครับขาหลังนี่เลยเหมือนกับพ้อยขานะครับแบบสบายๆนะครับผ่อนคลายสบายๆรับประทานอาหารแบบสบายๆนะครับซึ่งก็จะเห็นได้เด่นชัดขึ้นนะเพราะเมื่อตอนกลางวันเนี่ยเขายืนหันหลังให้เรานะครับตอนนี้เขามาตะแคงข้างนะแล้วก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็จะเห็นลักษณะของพุงของเขานะครับน้องเดียแล้วก็บริเวณคอนะก็ก็จะมีการที่แบบเนื้อมันจะฟูเต็มขึ้นมานะครับนี่ทานอาหารดีนะทานอาหารดีอ่า
ค่ะ อันนี้ก็คือต้องยอมรับว่านี่ตั้งแต่ช่วงระยะเวลาที่อยู่มาตรงนี้ก็เข้าสู่วันที่ห้านะคะในเรื่องของ
ครับ
อ่า การทานอาหาร การกินอาหารของช้าง แล้วก็ อ่า ระบบขับถ่ายต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แล้วก็หลายท่านก็สังเกตเห็นด้วยแม้กระทั่งดูผ่านกล้องก็จะเห็นว่า อ่า พลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยดูอวบอิ่มขึ้น อ่า หรือว่าดูมีน้ำมีนวลขึ้นนั่นเองอันนี้ก็บ่งบอกถึงความสมบูรณ์
ใช่ ครับผม
แล้วก็ในวัย
อ่า
ยี่สิบเก้า ปีของเขานะคะ
ครับรวมถึงบริเวณใบหน้านะครับใบหน้าบริเวณขมับบริเวณหน้าผากของเขานะครับก็จะเรียกได้ว่าเนื้อเต็มนะจะเป็นเนื้อเต็มแล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกยังไงเหมือนอารมณ์ดีเหมือนลักษณะใบหน้าที่กินไปยิ้มไปอยู่ตลอดเลยนะครับและซึ่งอีกจุดหนึ่งที่พี่สังเกตเห็นเนาะตั้งแต่เมื่อช่วงกลางวันที่พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์เขาเล่นทรายเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับกลุ่มช้างนะที่เมื่อเช้าได้ไปทำการอ่าไลฟ์สดนะไปถ่ายทอดสดมาเมื่อเช้านี้กับกลุ่มของช้างบางบุญนะครับเลยทำทำทำให้เห็นว่าด้านหลังของเขาเนี่ยอันนี้เขาเขาก็เก็บไว้นะเขาเขาก็ไม่ได้เอาไปถูๆออกนะครับแต่อย่างใดก็จะเป็นทรายนะครับที่เขาพ่นไปนะ
ใช่ นี่เริ่มกินหลบมุมกล้องหรือเปล่า พอเริ่ม เริ่มรู้แล้วว่า อ่า ตอนนี้เจ้าที่เราเริ่มส่องกล้องไปหา อ่า
อ่า
ก็มีออกมา เขาจะกิน ดูดิ ดูดิ เขาจะกินเหมือนทีละ ทีละมัด ทีละยอดนะ
ใช่จะค่อยๆกินทีละนิดนะครับจะค่อยๆกินทีละนิดแล้วก็จะเป็นในลักษณะของการกินใบเป็นส่วนใหญ่ก่อนนะครับจะกินใบก่อนแล้วก็จะค่อยกินต้นตามไปนะครับช้างบางเชือกนี่ก็เขาจะกินต้นก่อนนะครับก็จะใช้งวงนะครับม้วนอาหารขึ้นมาเนาะแล้วก็เด็ดนะครับบริเวณใบทิ้งแล้วก็จะกินต้นก่อนแต่บางเชือกก็จะทำในทางตรงกันข้ามนะครับก็จะกินอ่า
เออ
ต้นก่อนนะแล้วก็ค่อยค่อยๆกินใบทีหลัง
ซึ่งก็ ก็อารมณ์เหมือนกับเวลาที่คนเรารับประทานอาหารเออ เหมือนคนเรากินข้าวในบาง
ใช่
บางคนก็จะแบบการเลือกกินนี่ก็ไม่เหมือนกันเออใน
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวตัวอย่างแบบก๋วยเตี๋ยว
เออยกตัวอย่างก๋วยเตี๋ยวนะคะ
นะ
บางท่านที่จะชอบทานลูกชิ้นก่อนอา
อ่าใช่ใช่
รับประทานกินลูก เลือกลูกชิ้นหรือว่าหมูหรืออะไรที่ชอบก่อน อา บางคนก็กินเส้นก่อนนะคะ
ใช่ครับ
ในช้างอย่าง อ่า ในช้างเองการกินเขาก็จะมีความแตกต่างกันออกไป
ใช่ครับดูแล้วอย่างลักษณะพ่อพายนี่คือกินผักก่อนแน่นอนนะครับ
<chuckles>
พ่อพายนี่กินผักก่อนแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นในส่วนของหญ้าบาน่าหญ้าเนเปียนะครับแต่ก็ยังมีที่พี่ควานเนี่ยเตรียมไว้ให้กับพ่อพลายเนี่ยตลอดทั้งคืนเลยนะครับที่ทางทีมงานคุณภาพของเรานะครับได้ plan ให้ทุกท่านได้ดูนะครับในส่วนของอาหารเสริมนะครับอาหารเสริมนะอาหารหลักนะแล้วก็อาจจะมีอาหารข้นบ้างนะครับในบางครั้งนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ค่อยๆปรับนะครับในเรื่องของอาหารการกินกันไปนะครับ
ตอนนี้ อ่า ในส่วนของการสังเกตพฤติกรรมนะคะ แล้วก็อาหารการกินนะคะ โดยอาหารการกินภายในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรานะคะ เราก็จะมีการแบ่งหญ้าอยู่ สี่ ชนิดด้วยกันนะคะ เราจะมีหญ้าบาน่า หรือว่าหญ้าเนเปียลูกผสมนะคะ จะอยู่ที่ร้อยละ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ค่ะ มีหญ้าขนนะคะ ร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับผม
หญ้าแพงโกลาสดร้อยละ สิบ แล้วก็มีหญ้าแพงโกลาแห้งด้วยร้อยละ ห้า ค่ะแล้วก็การปริมาณการทานอาหารของช้างโดยทั่วไปนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับช่วงของอายุและกิจกรรมค่ะ โดยจะเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะคะ อย่างพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเราก็จะให้หญ้าครั้งหนึ่งเนี่ยมัดหนึ่งจะหนักอยู่ประมาณ สิบ กิโลกรัมนะคะ
ครับ
หนักอยู่ สิบ กิโลกรัม แล้วก็มีการแบ่งให้หลายๆมื้อตลอดวัน อ๋อ แต่ว่าสามารถที่จะ อ่า เรียกว่าโภชนาการก็จะครอบคลุมนะคะ ครอบคลุมให้มีทั้งอาหารหลักที่เป็นอาหารหยาบเป็นหญ้านะคะ ร้อยละ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า แล้วก็ยังมีอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่าอาหารเม็ดนะคะ แต่ในของพลายศักดิ์สุรินทร์นี่ถือว่า อ่า เกณฑ์สุขภาพค่อนข้างที่ อ่า ในส่วนของน้ำหนักตัวนี่ค่อนข้างดีนะในส่วนของน้ำหนักตัวค่อนข้างดี
ครับผม
แล้วก็การทาน การกินนะคะ การกิน การขับถ่ายอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นช้างทั่วๆไปนี่สมบูรณ์แบบนี้นี่ก็เรียกว่าฮอร์โมนก็เริ่มมาเต็มที่นี่อาจจะเข้าสู่ในช่วงของระยะการตกมันได้นะคะ
หนักเท่าไหร่นะสี่ตันใช่ไหม
ใช่ รอบอก รอบอกนี่ สี่ เมตรเลย
สี่เมตรนะครับรอบอกใหญ่นะครับนะก็นะสวัสดีนะครับนะ
อ่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ตันนะคะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอันนี้ เอฟ ซี เข้ามาสวัสดีกันเยอะเลยนะครับเข้ามาติดตามนะครับนะความหล่อเหลานะครับของพ่อพายศักดิ์สุรินทร์นะครับอันนี้ก็เป็นในช่วงของการ stream live นะครับในช่วงตอนเย็นนะครับสี่โมงเย็นของเรานะครับนะวันนี้ก็เป็นวันที่ห้านะครับผมที่พ่อพลายนะครับมาอยู่กับเราที่นี่นะครับสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์นะครับองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จังหวัดลำปางนะครับ
ค่ะสำหรับสถานที่ของเราตรงนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณอ่าอยู่ถนนไฮเวย์ลำอ่าเชียงใหม่ลำปางลำปางเชียงใหม่นะคะก็ถือว่ามาค่อนข้างง่าย
ครับผม ใช
อ่ามาค่อนข้างง่ายนะคะก็อยู่อยู่ที่อำเภอห้างฉัตรเนี่ยก็จะไม่ไกลจากจังหวัดลำพูนด้วยคือ
่ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่ในจังหวัดลำปางก็ดีหรือว่าจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนใกล้เคียงก็ดีก็คือสามารถมาเที่ยวหาเราได้เรายังมีน้องช้างเชือกอื่นๆด้วยนะคะที่
อา
อ่าคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะคอยทำกิจกรรมทางด้านการท่องเที่ยวนะคะอีกหลายสิบเชือกเลยนะคะภายในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยแล้วรวมไปถึงเรายังมีที่พักด้วยนะคะมีที่พักด้วยเนาะก็แจ้งบอกสำหรับอ่าแฟนคลับทุกท่านนะแฟนเพจทุกท่านที่รับชมอยู่นะคะเผื่อท่านใดที่อยากจะมาเยี่ยมเยียนน้องช้างนะคะแต่สำหรับในของศักดิ์สุรินทร์นะคะต้องอยู่ในช่วงของการกักกันโรคหรือการเฝ้าระวังสังเกตอาการวันนี้ก็วันที่ห้านะคะยังคงอ่าเหลืออีกยี่สิบห้าวัน
ครับ ยี่สิบห้า วันอา
อ่ายี่สิบห้าวันเท่านั้นนะคะ
ซึ่งหลังจาก ยี่สิบห้า วันนะครับ คุณหมอก็จะมาทำการวินิจฉัยนะครับ แล้วก็ทำในส่วนของขั้นตอนนะครับ วางแผนการรักษานะครับ ในส่วนของฝีที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องดวงตานะครับ ทางด้านขวาเนาะ
ค่ะด้านขวา
อา
พบว่าตรวจพบว่าก็มีลักษณะเป็นต้อนะคะก็จะต้องมีการวินิจฉัยกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งโดยการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะที่
ครับ ใช่ครับ
โรงพยาบาลช้างลำปางของเรานั่นเองค่ะ
อา So for the evening นะ for the diet นะ the food that Mahout give it to an elephant. So this is the Napier and banana grass นะ For some is maybe mix it together in the one bundle นะ So the mahout gonna give it just like uh, not a lot, but they gonna buy นะ in like uh, every hour or every thirty minutes, something like that, to give it not one like the massive of the grass นะ to give it to the elephant at the one time นะ So give it just like a small but all the time นะ to give it until like uh, in the night นะ We also have the storage นะ uh
Stuck the
yeah, to stock the food นะ to stock the food over here นะ So like make sure นะ surely the Saksurin นะ can have a lot of the food to eat and they happy also นะครับ
And good nutrition for him. So we provide the fresh grass that cut every morning for Saksurin.
Yes.
And even though we have some fruit that he love it. So I can see that he love banana, the sweet banana that very,
Yeah. Bananas. Me too. <laughs>
very delicious and tasty for Saksurin.
Yes.
แล้วก็มีอ่าหลายท่านสอบถามเข้ามาในเรื่องของสถานที่พักช้างนะคะสถานที่พักช้างตรงนี้นี่อ่าเรียกว่าใกล้เคียงกับธรรมชาติอ่ารายล้อมไปด้วยต้นไม้นะคะหลายท่านอาจจะกังวลในเรื่องของฝนเนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะฝนที่ตกลงมานี่ต้องอ่าแจ้งทุกท่านเลยว่าฝนกับช้างนี่เป็นของคู่กันเพราะช้างนี่ชื่นชอบในเรื่องของการ
ครับผม ครับ
อากาศเย็นอา
ใช่ๆ
ฝนตกลงมา หรือแม้กระทั่งบางทีเราจะเห็นช้างไปเล่นโคลน
ใช่ครับผม
อายิ่งถ้าฝน มีฝน มีโคลนนี่ช้างจะชื่นชอบมาก ๆนะคะ
อา
แล้วก็ อ่า พื้นที่นะคะก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความชื้นแฉะ เพราะว่าแสงแดดส่องลงมาถึง อาอาจจะมองเห็นว่ามีต้นไม้ค่อนข้าง
ครับ
อ่า มาก มีจำนวนมากบริเวณนี้ แต่ว่ามีแสงแดดส่องถึงก็สามารถฆ่าเชื้อได้นะ ตามธรรมชาติเลย มีแสง ยู วี ส่องมา แสงแดดส่องมาที่ฆ่าเชื้อพื้นที่ เพราะว่าเขาจะมีการขับถ่ายอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับผม โดยพ่อพลายนะครับ ก็ในช่วงตอนกลางคืนเนาะ แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยก็อาจจะยืนอยู่บริเวณนะครับที่ทุกท่านได้เห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงที่พ่อพลายก็จะเคลื่อนที่นะครับ เดินมาอาบน้ำนะครับ ดังนั้นก็จะทำให้พ่อพลายเนี่ยได้มีการฝึกเดินออกกำลังกายด้วยนะครับนะ อยู่บริเวณอาจจะไม่กว้างสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เราต้องกักกันโรคนะครับ อย่างที่อ่าน้องเดียได้บอกเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เลยทำให้บริเวณนี้นะครับ เราไม่ ไม่ได้สร้างรั้วหรือว่าอ่าให้พื้นที่ที่แบบช้างมา มา มาอยู่ตรงนี้แบบถาวรเนาะ ดังนั้นนะครับ บริเวณนี้เราจึงใช้วิธีการผูกมัดนะครับ อาจจะเป็นด้วยเชือกแล้วก็ด้วยโซ่นะครับ เพราะว่าการที่น้องช้างได้เรียนรู้อุปกรณ์นะครับ ก็จะทำให้มีผลต่อการ เขาเรียกยังไง การไปรักษาใช่ไหมการใช้
อ่า การรักษา
ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยก็จะสะดวกต่อพี่ควานและก็กับ
ค่ะ
กับคุณหมอนะครับ ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นนะบางท่านอาจจะเห็นว่าอ่าน้องช้างยังอยู่ตรงนี้นะครับนะเรายังมีการมัดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการกักกันโรคด้วยเนาะ
ก็หลาย ๆ ท่านจะมองเห็นว่ามี อ่า สัญลักษณ์นะคะที่แบ่งกั้นอาณาเขตเนาะ
ครับ อา
สีแดงก็เนื่องจากว่าอยู่ภายใต้ อ่า พระราชบัญญัติในเรื่องของการคุ้มครอง อ่า ในเรื่องของการกักกันสัตว์นะคะที่โดยเฉพาะการเดินทางที่ข้ามมาจากต่างประเทศนะคะ
กักกันสัตว์
ถึงแม้ว่าพลายศักดิ์สุรินทร์นี่จะเป็นช้าง
ใช่ครับผม
แต่ว่ามีการใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศศรีลังกามากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
อันนี้นี่ถือว่าเป็นกฎหมายเลยก็ว่าได้นะครับเนาะ
ใช่ ค่ะ
น้องแดนเนาะ อันนี้กฎหมาย
อ่า ก็เราจะมีพื้นที่ขอบเขตนะคะป้องกันการหลุดด้วยเนาะ
ครับ อา
การ ไปนอกพื้นที่ที่เสี่ยง แล้วก็ไม่ปลอดภัยสำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ แล้วก็ อ่า เราก็มีทีมพี่ควาญ อ่า ทั้งทีมกลางวัน ชุดทีมกลางคืนนะ รวมไปถึง อ่า กล้อง ซี ซี ที วี นะ ที่มีการ อ่า สอดส่องดูแลบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็ป้องกันในส่วนของ
ใช่ครับ
อ่า ผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะ ที่จะเข้ามา เพราะบาง อ่า เรียกว่าตรงบริเวณตรงนี้นะค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ป่านะ แต่ว่าก็อยู่ในพื้นที่ในเขตของ อ่า สถาบันคชบาลแห่งชาติของเรานะคะ
ใช่ครับผม นะ เพราะว่าในพื้นที่ตรงครับที่ อ่า เราใช้นะครับให้เป็นพื้นที่ของพ่อพลายเนี่ยก็จะมีต้นไม้นะครับ แล้วก็ บางทีนี่คือเราก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีสัตว์ป่าโดยตามธรรมชาติหรือเปล่านะครับนะที่เข้ามาทักทายพ่อพลายนะครับเพราะเหมือนเห็นเมื่อช่วงกลางวันเนี่ยเขาจะยืนหันหน้าไปทางป่านะครับยืนอาจจะชมนกชมไม้ไงอาจจะมีเป็นนกที่แบบอ่าอะไรนะนกตัวใหญ่ๆตาแดงๆเขาเรียกนกอะไรนะ
นกกระปูด
นกกระปูดเหรออาเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็ก็จะเห็นมีบ่อยนะครับก็จะเห็นมีบ่อยแล้วก็บางครั้งนะครับน้องช้างเขาก็จะยืนเล่นลม
อา
อาพี่เคยพี่เคยได้ยินจากที่พี่ควานเขาบอกด้วยนะถ้าลมพัดแต่อย่างตอนเย็นๆอย่างเงี้ยก็ลมก็ไม่ค่อยมีแล้วนะแต่เมื่อช่วงกลางวันนี้ที่จะเห็นได้เด่นชัดเลยคือเขาก็ลมพัดมาเขาก็ยืนโต้ลมอะคล้ายๆกับเรายืนแล้วก็ให้ลมพัดเข้ามาใส่นะครับ
ยืน อาก็รู้สึกสบาย ๆเนาะ เป็นการแบบ
ใช่
เป็นอิริยาบถที่ถือว่าผ่อนคลาย
ใช่ครับ
แล้วก็ อ่า เรียกว่า เอาจริง ๆ เมื่อกี้ถามข้อมูลเชิงลุก เอ่อ เชิงลึกนะคะจากสัตวแพทย์เขาก็บอกว่า
ครับ อา
งวงช้างเนี่ยหรือจมูกช้างเนี่ยสามารถได้กลิ่น
ครับ
ได้กลิ่นช้างด้วยกันเองเนี่ย รัศมีไกลถึง แปด กิโลเมตร
ไกลมาก <chuckles> แปดกิโลเมตร
ไกลมาก แปด กิโลเมตรคิดว่า แปดร้อย เมตร ไม่ใช่แปด
ครับ
กิโลเมตรอา
อาซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะพฤติกรรมธรรมชาติของน้องช้างอยู่แล้วเหมือนเหมือนพูดปุ๊บก็ทำทันทีเลยหรือเปล่า <chuckles> ยกขึ้นมาด้านบน <chuckles>
เป็นการชูงวง เป็นการรับกลิ่นนะคะอาจจะมีได้กลิ่นที่แปลกไป
อา
ไม่กลิ่น
ใช่ครับ
ไม่ใช่กลิ่นที่คุ้นเคย หรือกลิ่น อ่า จากสัตว์อื่น ๆ นะคะ เพราะว่าพื้นที่บริเวณของเราตรงนี้เนี่ย อ่า ฝั่งตรงข้ามเนาะ ถึงแม้จะข้ามถนนไป แต่ว่าฝั่งตรงนั้นเนี่ยก็มีช้าง
อา
ช้างด้วยกันเอง
ใช่ครับ
อาจจะมีการสื่อสารหรือการส่งกลิ่นกันมา กลิ่นฟีโรโมน กลิ่นต่าง ๆ ข้ามมาไกล ๆ อา ตอนนี้มีเสียงนกนี่สังเกตว่า
มีเสียงนก <chuckles>
เอ สังเกตว่าเขาจะนิ่ง นิ่งฟังเสียงนกนะคะ
นะปฏิกิริยานะครับทางภาษากายนะครับเนี่ยก็จะจะจะเปลี่ยนนะครับอย่างเห็นได้เด่นชัดเลยอย่างตอนนี้เนี่ยก็เริ่มหันมาดมแถวๆนี้แล้วมาหาอาหารหรือเปล่า <chuckles> จะมาทานอาหารต่อหรือเปล่าครับพ่อพลาย
อาจจะดูว่าเขาจะร้องเรียกหรือเปล่า
อา <chuckles>
วันนี้รู้สึกว่าจะเพลิดเพลินกับการมองดูต้นไม้ อาเริ่มเริ่มมีอา
อาหันมาจริงๆ
เริ่มมีหมุนมาแล้วอาจจะได้ยิน
หันมาจริงๆนะครับ
อาจจะได้ยินเราเรียก หรือเอา มาเอาหญ้า <chuckles>
<chuckles> เพราะจะสังเกตดูนะครับจากการที่บางครั้งที่น้องช้างเนี่ยชูงวงขึ้นไปแล้วก็ดมในอากาศนะครับอันนี้คือเป็นการเหมือนประเมินสถานการณ์โดยรอบแล้วนะครับประเมินสถานการณ์โดยรอบแล้วนะว่ามีกลิ่นอะไรเข้ามาหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยพอพ่อเดินมาเอาอาหารไปกินนะครับเดี๋ยวก็น่าจะเดินไปตรงนู้นอีกแหละดูแล้วนะ <chuckles>
อา ก็หมุนหมุนหนีกล้องอีกนะ
ครับ
งวงช้างนี่ถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญสำหรับช้างนะคะพี่อำนาจ เพราะว่าเห็น
ใช้เป็นอะไรได้บ้างเอ่ยน้องเดีย
อ่า งวงช้าง
อา
ใช้ไม่ต่ำกว่า ความสามารถนี่ใช้ไม่ต่ำกว่า สาม อย่าง อา อันดับแรก
<chuckles>
อันดับแรกคือใช้เป็นมือ
อาใช้เป็นมือ
อาหยิบจับอาหารแบบนี้นะคะ
ครับ
อันดับที่ สอง นี่รู้อยู่แล้ว ก็คือใช้หายใจ
ใช่เป็นจมูกนะเป็นจมูก
นะคะแล้ว อาเป็นจมูกนะคะ จมูก แล้วก็อันดับที่ สาม เป็นหลอดดื่มน้ำ
อา
เอ อ กินน้ำโดยการใช้งวงเนี่ยสูบน้ำเข้าไป บางคนกลัวว่าเขาจะสำลัก
<chuckles>
อ่า จริงการสูบน้ำเข้าไปเนี่ยเขาสูบที ห้า ลิตร สิบ ลิตร แล้วแต่ความใหญ่ของงวงของเขา
ใช่ครับผม
แล้วก็พ่นน้ำไปในปาก
พ่นไปในปากนะครับ
ค่ะ
แต่สำหรับท่านใดที่เมื่อเช้านี้ได้เข้าไปรับชมนะครับ ในส่วนของกลุ่มของ อ่า น้องช้างปังบุญนะ ก็ไปสอบถามไปคุยเล่นกับพี่ควานมา เขาบอกว่าน้องแทนทองนะครับ ในช่วงแรกๆใช้งวงไม่ค่อยเป็น สูบน้ำนะครับ ตามพี่ๆน้องๆ แล้วก็สำลักออกมา <chuckles> ไม่ได้พ่นเข้าไปในปากนะครับ ไม่ได้พ่นเข้าไปในปาก
น้องอาจจะเพิ่งเรียนรู้
ใช่ น้อง น้องเขาจะเพิ่งเรียนรู้ อะ อะ ถึง ถึงแม้ว่าเขาจะมีงวงติดมาตั้งแต่เกิดนะ แต่ว่ามันก็ต้องมีวิธีใช้นะครับ ซึ่งอันนี้พ่อแม่และพี่น้องเขาก็จะสอนนะครับ ซึ่ง ซึ่งตอนที่ไปเห็นนี่ก็ ตลกอะ บางทีนี่คือเห็นแล้วก็ตลก แล้วก็ได้ปนความเอ็นดูนะครับ น่ารักนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มช้างโขลงที่เราสามารถสังเกตเห็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขา
ใช่ๆ ใช่ใช่ครับ
อ่า มันก็เป็นช้างโขลงที่ อ่า อยู่กับศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรานั่นเองนะคะ เราเรียกกลุ่มช้างโขลงว่ากลุ่มปังบุญอ่ากลุ่มปังบุญก็เปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะ
บางบูนอา
ได้เข้าไปเยี่ยมชมด้วยนะคะ เราก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเยี่ยมชมด้วย จะเป็นช่วงเวลา เพราะกลุ่มโขลงเนี่ยเขาจะมีตารางเวรการเดินหากินรอบๆ
ใช่
แต่ว่าอยู่ในพื้นที่อาณาเขตของเรา แล้วก็มีทีมที่ควานติดตามนะคะ
ใช่ ครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ในส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับ หรือร่วมสนับสนุนนะครับ ภายใน อ่า ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์นะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางที่ อ่า แฟนเพจนะครับ ถาม ถามมาในที่ข้อความในที่ inbox มาก็ได้นะครับผม
อาจจะช่วงนี้อาจจะมีการตอบกลับช้านิดนึงนะคะ
<chuckles>
ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า
ครับ
อ่า ตอนนี้นี่ inbox ของเราเจ้าที่ของเราก็กำลังเร่งรีบนะคะ ที่จะตอบกลับแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่อง เรื่องด้วยของสัญญาณนะคะ เรื่อง เรื่องด้วยของ อ่า สัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วอย่างวันนี้เราก็มีการไลฟ์ช้านะ แต่ว่าทุกท่านเนี่ยติดตามพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ
ใช่ครับ
ได้ทุกช่วงเวลา อ่า สิบสามนาฬิกา แล้วก็เวลาเย็น สิบหกนาฬิกานะ หรือว่าสี่โมงเย็นแบบนี้ก่อนเลิกงานนะคะก็
อา ใช่ครับ
อ่า มาดูพ่อพลายยืนสบายอารมณ์ดี
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งตอนนี้เหมือน เหมือนจะหยิบต้นหญ้านะครับมาเป็นอุปกรณ์หรือเปล่า เขาจะมีการคันไหม เขาจะเอา
อ่านี่นี่ใช้ ใช้ต้นหญ้า
เกา ๆไหม
ไล่แมลง
<chuckles> ไล่แมลงนะครับ ซึ่งน้อง อย่างที่น้องเดียบอกไปเมื่อกี้ งวงใช้ในหายใจเนาะ แล้วก็อะไรอีกนะ สูบน้ำ
ใช้อ่า สุ เป็นหลอดดื่มน้ำ แล้วก็ใช้เป็นมือ
อา ใช่ครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ใช้ในฐานะที่เป็นมือนะ เอาไว้เกานะครับ บริเวณที่มีแมลงนะครับมาตอมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กินไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
อ่าไม้เก่านะ เก่า
ไม้เกาเมื่อสักครู่
แสดงว่าหญ้าบาน่านี่มีประโยชน์ทั้งในทางโภชนาการอาหาร แล้วก็ในเป็นอุปกรณ์ใช้อ่าอ่าใช้เก่าได้ด้วยเวลาที่มีแมลงหรือยุงมารบกวนนะคะ
<chuckles> การใช้งานเหรอ อา นะครับ นะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้อาหารนะครับที่พี่ควานนะ พี่นุกเอาไปให้เมื่อสักครู่นี้
หมดเรียบร้อย
ก็หมดอีกแล้ว หมด หมดเรียบร้อยหรือยังอาหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว ในระยะเวลา สิบห้า นาที ประมาณนั้น
<chuckles> แป๊บหนึ่งในในในช่วงที่เราเริ่มทำการถ่ายทอดสดอ่ะอ่า
ใช่ค่ะก็ สิบ กิโลหนึ่งมัดนี่
ครับ
สิบ กิโล ใช้ระยะเวลาในการกินก็ประมาณ สิบห้า นาทีอา
กินไปยิ้มไปนะ ลองดูสังเกตนะครับพระพลายศักดิ์สุรินทร์นะ
ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับดาวแล้วก็กำลังใจนะคะที่ส่งมาให้นะคะ
ครับ
ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับแฟนเพจทุกๆท่านเลยนะคะ อย่าลืมนะคะติดตามพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ เราจะอ่านำการถ่ายทอดสดแบบนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาแล้วก็ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ บ่ายโมงกับสี่โมงอ่ะ สองช่วงเวลา แล้วก็อ่าในส่วนของการเฝ้าระวังกักกันโรคนะ
ครับ
สังเกตอาการของพลายศักดิ์สุรินทร์ตอนนี้อยู่วันที่ห้าแล้วนะคะ วันที่ห้า This is อ่า We have twenty-five days left for Saksurin that he will quarantine and stay in this area. He almost get familiar with the Mahout, so now he can adjust and understand our command or our Thai language very well.
Yeah.
So it seemed like the favorite food for him is the banana grass and also the yellow banana.
Yellow banana.
Yellow banana. He very love it.
The ripe one.
Yellow banana is the favorite food for elephants.
นะครับ
We are just talking about an elephant. They can use the trunk like hand to pick up the food and use trunk like a nose for breathing and even um, use the trunk like a straw for drinking the water.
Yeah. For the special ability, he just grab the trunk of the grass and then is the spot that like uh, he have the itchy spot now that got bite from the bug now. So and after that he put it in his mouth for eating. So this so funny that elephant like uh, is quite smart, intelligent to use the tool now to release the itchy. This is how like the, the fantastic thing of the elephant trunk.
And even though their skin is very thick, but they when they itching, they can use the stick or the grass to scrubbing.
Yes.
อันนี้ให้ดูด้านหลัง
ด้านหลังอีกแล้ว
ส่วนใบหู ผิวหนังช้างนี่ อ่า เมื่อกี้สัตวแพทย์บอกว่าผิวหนังช้างหนา
อ่า
ขั้นต่ำนี่คือหนึ่ง หนึ่งนิ้วใช่ไหมคะเรียกหนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วครึ่ง
อ่า หนึ่งนิ้วครึ่ง
ที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นะครับหนึ่งนิ้วครึ่ง
อ่า เราก็เลยยกนิ้วขึ้นมานะ ทุกท่านยกนิ้วขึ้นมาดู หนึ่งนิ้วครึ่งนะ ประมาณไหน
ซึ่งซึ่งก็จะเป็นในส่วนของบริเวณนะครับบนหัวแล้วก็ทางด้านหลังของเขาแล้วก็ลามลงมาจนใกล้ๆจะถึงสะโพกใกล้ๆก้นตรงนี้เนาะส่วนถ้าเป็นบริเวณอื่นๆก็จะมีความบางบางกว่าเนาะจะจะจะไม่ค่อยหนาสักเท่าไหร่นะครับนะ
อ่าด้านหลัง ก็จะเห็นว่า อ่า ถ้าเป็นในส่วนของที่บางที่สุดก็จะเป็นหลังใบหู ที่เรามักจะเห็นสัตวแพทย์ให้ในส่วนของน้ำเกลือหรือเติมสารอาหารเข้าไป
ครับ
ผ่านทางเส้นเลือดก็จะเป็นหลังใบหูนะคะ แต่ว่า อ่า โดยพื้นที่ส่วนรวมพื้นที่ผิวหนังของช้างเนี่ยจะมีผิวหนังที่หนา
ใช่ครับ
หนึ่งนิ้วครึ่ง อ่า แล้วก็จะมีสีผิว อา สีผิวแตกต่างกันออกไป แต่ว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ย ถ้าอาบน้ำเสร็จใหม่ๆจะเห็นเลยว่าผี สีผิวเนี่ยค่อนข้างเข้ม
เข้ม
อาหล่อเข้ม
อา เป็นสีดำ ๆ เนาะ
ใช่เข้ม
หล่อเข้ม <chuckles>
เข้มมาก นะคะ เพราะว่าอย่าง อ่า ช้างเนี่ย ช้างเอเชียเราจะมีอยู่ สาม สายพันธุ์ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็สายพันธุ์ที่เห็นสีผิวเข้มสุด ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์อินเดีย
ใช่ๆ
ที่จะเข้มแบบ เข้มแบบค่อนข้างที่จะเหมือน เหมือนดำเลย
อา
อา ส่วน ส่วน ส ช้างไทยเราจะออกสีแบบเทาๆ อาจจะมีเทา
ดำ ๆ เทา ๆนะปนกัน
เออแต่ว่าจะไม่แบบเข้มมาก คือของอินเดียจะเห็นแล้วแบบมันดูแตกต่างเลย
อา ถ้าเห็นตรงบริเวณที่เป็น อ่า เม็ดสีนะครับที่เปลี่ยนไปนะ ที่เป็นสีชมพูก็จะเห็นแบบเป็นสีชมพูชมพูเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นได้เด่นชัดอย่างเช่นเดียวกันนะครับ ก็ตอนนี้พ่อพลายนะครับ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จก็ไปอยู่ประจำบริเวณที่นอน <chuckles> ไปอยู่ใกล้ๆที่นอนแล้วน้องเดียนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็พ่อพลายก็จะนอนบริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ไปอีก ยี่สิบห้า วันเนาะจนกว่าจะถึงครบกำหนดของการกักนะครับ
ค่ะ
เฝ้าระวังโรคนะครับ
ก็เราก็จะมาทำการรายงานนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดสดให้ทุกท่านได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ
ครับผม
พร้อมกับ อ่า ให้ความรู้ในเรื่องของช้างด้วยนะคะ ตอนนี้หลายๆท่านก็
ครับ
อ่า เรียกว่าค่อนข้างที่จะจับตาดู อา
อา
แล้วก็ติดตามกันอยู่นะคะ
ติดตามให้กำลังใจส่งความรักมาให้
ใช่
นะ <chuckles> เพราะว่าทุกท่านได้ส่งความรักส่งอิโมจิมาให้เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงอวยพรนะครับ นี่ให้พ่อพลายมีสุขภาพแข็งแรงกัน
ค่ะ
เยอะมากมายเลย นี่ขอให้เข้มแข็งขอให้แข็งแรงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพ่อพลายอีกเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ก็สำหรับ อ่า การติดตามถ่ายทอดสดนะคะ ของพลายศักดิ์สุรินทร์
ครับผม
เราก็จะถ่ายทอดสดให้ทุกท่านได้รับชมกัน สอง ครั้งนะคะ สอง รอบนะ ใน หนึ่ง วัน สอง รอบนะคะ ช่วงเวลาบ่าย บ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเวลาบ่ายสี่โมงเย็นนะ
ครับผม
ช่วงเวลาสี่โมงก่อนงานนะคะ
อา
หรือน้องๆนักเรียนท่านไหนที่แบบคนไหนที่เลิกเรียนแล้วก็
ครับ
สามารถมาดูได้
มาดูได้อา
อ่า หรือจะดูย้อนหลังก็ได้นะผ่านเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรา
อา
แล้วก็ไม่ใช่แค่ศักดิ์สุรินทร์นะคะ เรามีไลฟ์ปกติของเราให้ได้ ให้ได้รับชมความน่ารักของน้องช้างเชือกอื่นๆด้วยนะคะ
ครับผม ซึ่งในส่วนของ Daily Life ของเรานะครับ ที่เราจะไลฟ์ อ่า ทุกวันนะจะไลฟ์ทุกวันก็ในช่วง
ค่ะ
เก้าโมงถึง สิบโมงเช้านะครับ บางครั้งก็อาจจะเป็น เก้าโมงถึงประมาณ เก้าโมง เก้าโมงครึ่งนะครับ อย่างเช่น เมื่อ เมื่อเช้านี้สัญญาณก็ไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยนะ
ค่ะ ในเรื่องของสัญญาณ
สักเท่าไรนะครับ
ค่ะก็ในเรื่องของสัญญาณช่วงนี้เราก็พยายามปรับปรุงนะคะ
อา
แล้วก็เร่งแก้ไขให้ดีที่สุดนะคะ ต้อง
ใช่ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ So we were streaming uh Follow up Saksurin by our page. Every day we have two time at one o'clock and in the evening like it at four o'clock, around like thirty minutes per uh, one streaming. And you can follow up or uh, like our page or sharing or even that you can back and then watching again.
Yes.
So thank you for support, comment, and send us a star.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you so much to everybody นะครับก็ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับนะแฟนคลับพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับแล้วก็พี่น้องชาวช้างผู้ที่รักท่านนะครับที่มาร่วมเป็นกำลังใจนะครับให้กับพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับก็เรียกได้ว่าในตลอด ห้า วันเนี่ยเราเห็นกำลังใจเห็นความห่วงใยนะครับที่ส่งมาให้พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยทั่วทุกสารนะครับในประเทศเรานะครับแล้วก็อาจจะทั่วโลกเลยก็อ่า
ไปหลายที่เลย
ไปหลายที่เลยนะครับนะที่ติดตามข่าวของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์อยู่นะครับ
ค่ะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะ พบเจอกับเราได้นะคะในช่วงเวลา
ครับ
สิบสามนาฬิกานะคะพบเจอกับเราได้ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกานะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจและดาวทุกดวงที่ส่งมาให้นะคะ วันนี้แอดมินก็ต้องขออ่าทำหน้าที่เพียงเท่านี้แล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับผม